สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Shock Tonight ค่ำคืนแห่งความหลอน และนี่ก็เป็นหนังสือเสียงทางช่อง Shock Tonight ที่จะเอาเรื่องราวหลอนๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ผ่านรูปแบบตัวหนังสือเสียง และเรื่องราวในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง กฎ ในการอยู่รอดจากตึกหลักของโรงเรียนยามค่ำคืน ตอนพิเศษครับ สวัสดีครั้ง ผมชื่อเชน หัวหน้าชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติของโรงเรียน ในตอนนี้ผมมีเรื่องกลุ้มใจ และอยากได้คำปรึกษาอยู่เรื่องหนึ่ง มันเป็นเรื่องของหนึ่งในสมาชิกชมรมของผม นี่ขวัญ เธอจะซื้อเครื่องชูกำลังกับขนมปังไปทำไมเยอะแยะ นายไม่ต้องยุ่งหรอกนะเชน นี่ไม่ใช่เรื่องของนายสักหน่อย ขวัญตะคอกกลับมา ก่อนที่เธอจะหอบเอาขนมและเครื่องดื่มวิ่งไปนอกห้องชมรม มันทำให้ผมตกใจนิดหน่อย เพราะปกติเธอไม่เป็นแบบนี้เลยนะ2 วันก่อน ฉันกลับมาแล้วทุกคน ผมเปิดประตูเข้ามาเพื่อทักทายทุกคน แต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงความเงียบ จะไม่ต้อนรับกันหน่อยเหรอ หัวหน้าชมรมเพิ่งกลับมาจากการขาดเรียนเลยนะ ก็รู้อยู่หรอกว่าสมาชิกชมรมมีแค่3 คน แต่อย่างน้อยก็ตอบกลับมาหน่อยสิ โอ้ เชนงั้นเหรอ ขวัญตอบกลับมาเป็นคนแรก แต่ท่าทีของเธอแปลกไป เหมือนว่าเธอจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับประวัติของโรงเรียนนี้อยู่ แต่ปกติเธอไม่ทำแบบนั้นไม่ใช่เหรอ เธอกำลังอ่านอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนอยู่งั้นเหรอ ข้อมูลของคุณลุงอเนกน่ะ ลุงอเนก ลุงอเนกที่ว่าคือยามคนแรกของโรงเรียนน่ะเหรอ ขวัญตาวาวเมื่อได้ยินแบบนั้น ก่อนเธอจะวางหนังสือเล่มนั้นลง และดึงคอเสื้อของผมขึ้น นายรู้ข้อมูลของลุงอเนกงั้นเหรอเชน ท่าทีของเธอทำให้ผมสับสนนะมากๆเล่นเอาตั้งสติไว้ไม่อยู่เลย ถ้าเป็นข้อมูลเบื้องต้นก็พอจะรู้มาบ้างอะ สมกับเป็นหัวหน้าชมรมเลย บอกข้อมูลที่นายรู้มาทั้งหมดเลยนะ ได้ หลังจากนั้นผมก็เล่าข้อมูลเบื้องต้นของลุงอเนกให้เธอฟัง รวมถึงข่าวลือ ข่าวสยองขวัญในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับเขา แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ขวัญออกไปจากห้องชมรมก่อนเวลามากขึ้น และทำตัวเหมือนกับจะไปหาใครสักคนอยู่ตลอดเวลา นายพอจะรู้อะไรบ้างไหมต้นกล้า ผมหันไปถามเด็กหนุ่ม ที่กำลังใส่หูฟัง พร้อมกับอ่านหนังสือนิยาย ที่อยู่ตรงริมหน้าต่างของห้องชมรม และเหมือนเขาจะไม่ตอบอะไรผมกลับมา ฮ่า ผมเลยเดินไปถอดหูฟังของเขาออก ก่อนจะถามอีกครั้ง นายพอจะรู้สาเหตุที่ขวัญทำตัวแปลกๆไปไหมต้นกล้า เขาไม่ตอบอะไรกลับมา แต่กลับทำหน้าเหนื่อย พร้อมกับถอนหายใจใส่ผม ขอตัว ผมต้องไปเตรียมตัวสำหรับการเข้าใช้ห้องศิลปะของโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ เขาหยิบหูฟังออกจากมือของผม ก่อนจะเก็บของทั้งหมดเข้ากระเป๋านักเรียน หลังจากนั้นเขาก็เดินผ่านผมออกจากห้องชมรมไป ผมทรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้ด้วยความเหนื่อยล้า ก่อนจะถอนหายใจออกมาชุดใหญ่ ฉันยังเป็นหัวหน้าชมรมอยู่จริงๆใช่ไหมเนี่ย แต่พูดถึงละ ลุงอเนกอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่ผมพอจะรู้เกี่ยวกับเขาก็มีเพียงแค่ เขาเป็นยามรุ่นแรกที่ตายในโรงเรียนแห่งนี้ กับเรื่องเล่าสยองขวัญเกี่ยวกับเขาอีกนิดหน่อย ถ้างั้น ลองหาดูสักหน่อยก็ได้ละมั้ง10 นาทีผ่านไป ล้มเหลว ไม่มีข้อมูลที่ใช้ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว ไม่มีทั้งไฟล์ข้อมูลส่วนตัว หรือเรื่องเล่าที่ใช้อ้างอิงได้เลยสักอย่างเดียว เห็นทีต้องล้มเลิกแล้วสิมั้งเนี่ย เรื่องของลุงอเนกเนี่ย สนใจเรื่องของคุณลุงอเนกงั้นเหรอ เสียงชายหนุ่มที่ผมคุ้นเคยดังขึ้นมาหน้าห้อง ก่อนที่ผมจะหันไปมอง ครูนัท ใช่แล้ว ครูนัทเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ส่วนสาเหตุเพราะอะไรนะหรอ ใช่พูด ก็คงเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ2 วันก่อน หลังจากเหตุการณ์ที่อาคารการงาน หลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไปได้เพียง1 วัน ครูนัทก็เข้ามาหาผมพร้อมกับบอกว่า เชน ครูว่าเธอควรจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะ ครับ ถึงครูไม่บอกผมก็จะทำแบบนั้นอยู่แล้ว มันอันตรายเกินไปถ้าจะเผยให้คนอื่นได้รู้น่ะ ครูนัททำท่าโล่งอกที่ได้ยินแบบนั้น ถือเป็นความลับของพวกเรานะ โอเคครับ แต่ครูนัท ผมมีเรื่องอยากจะขอร้องสักหน่อย ว่ามาสิ ถ้าครูพอช่วยได้ก็จะช่วยนะ มาเป็นครูที่ปรึกษาให้กับชมรมของผมได้หรือเปล่าครับ แลกกับการที่ผมจะปิดปากเงียบ เอ๊ะ ครูที่ปรึกษาเหรอ โดยเหตุนั้น ครูนัทเลยได้กลายมาเป็นครูที่ปรึกษาของชมรมวิจัยเรื่องลี้ลับ แลกกับการที่ผมต้องปิดเรื่องของอาคารการงานเอาไว้ณ ปัจจุบัน เรื่องมันเป็นแบบนั้นเองสินะ ครูพูดเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างได้เลยนะครับ ผมจ้องมองครูนัทที่ตอนนี้กำลังเอามือจับที่ปลายคางของตัวเอง เหมือนกับว่าเขากำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง แล้วครูเชนรู้หรือเปล่าว่าขวัญไปทำอะไรเมื่อวันก่อน บางทีมันอาจจะเกี่ยวกับ พฤติกรรมแปลกๆของเธอก็ได้นะ ทำอะไรงั้นหรอ สิ่งที่ผมรู้ คือจู่ๆขวัญก็ได้ไปนอนพักที่โรงพยาบาลหลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่เธอบอกกับผมเพียงแค่ว่าตัวเองตกบันไดของตึกเรียนเท่านั้น ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดสังเกตนะครับ หรือจริงๆ เธอแค่อาจจะสนใจเรื่องของลุงอเนกขึ้นมาเฉยๆ ก็เป็นได้นะครับครูนัท แต่เชน อยากรู้เรื่องของลุงอเนกมากขึ้นหรือเปล่า ก็อยากรู้อยู่หรอกครับ แต่ครูนัทรู้ข้อมูลอะไรงั้นหรอ ครูนัทพยักหน้าให้ผมเป็นคำตอบ แต่มันทำให้ผมสงสัยอยู่อย่าง แล้วครูนัทรู้ข้อมูลพวกนั้นได้ยังไงหรอครับ ผมจ้องมองไปที่เขาตาเขม็ง ผมคิดว่าเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ ครูน่ะ พวกคุณครูที่มีอายุหน่อยเป็นคนเล่าให้ครูฟัง งั้นเหรอครับ ถ้างั้นผมขอฟังหน่อยแล้วกัน เรื่องของลุงอเนกงั้นเหรอ จะเป็นยังไงกันนะ ลุงอเนก อุตสาหะ หรือชื่อเล่นลุงอเนก เขาได้รับแต่งตั้งเป็นยามนับตั้งแต่วันแรกที่โรงเรียนก่อตั้งขึ้น และด้วยนิสัยของเขาที่เป็นคนเอาจริงเอาจัง ทำอะไรต้องตั้งใจเสมอ ทำให้ผู้อำนวยการของโรงเรียนสนิทกับเขาเป็นพิเศษ มีหลายครั้ง ที่เขามักจะไปช่วยนักเรียนทำสิ่งต่างๆ รวมไปถึงเสี่ยงชีวิตช่วยนักเรียนที่กำลังประสบภัยด้วย ทำให้ลุงอเนกเป็นคนที่เด็กหลายคนชื่นชอบเอามากๆ ในช่วงชีวิตการทำงานของลุงอเนกนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาต้องไปจัดการกับพวกหัวขโมย ที่ลักลอบเข้ามากลางดึก โดยผลจากการต่อสู้ ทำให้ลุงอเนกได้แผลเวอะกลับมา ปากของเขาฉีกและบิดเบี้ยว รวมไปถึงรอยแผลเป็น ที่มีอยู่เต็มใบหน้า การที่ร่างกายของเขาเป็นแบบนั้น ทำให้นักเรียนหลายคนเริ่มหวาดกลัว และไม่อยากจะเข้าใกล้ แต่ลุงอเนกก็ยังอดทน และยังทำหน้าที่ยามที่ดีต่อไป จนมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของเขา ลุงอเนกได้เข้าไปต่อสู้กับคนร้าย ที่กำลังจะลักพาตัวเด็กนักเรียน การต่อสู้ดูเหมือนจะราบรื่น และผ่านไปอย่างได้ง่ายดาย เหมือนครั้งก่อนๆที่เคยเป็นมา แต่ในครั้งนี้เขากลับพลาดท่าให้กับพวกมัน ร่างของเขาล้มลงกับพื้น เพราะศีรษะถูกของแข็งกระแทก แต่มันไม่จบเพียงเท่านั้น พวกคนร้ายได้ทุบตีไปที่ใบหน้าของลุงอเนกซ้ำๆหลายครั้ง จนมันแหลกเละ แต่นั่นยังไม่ใช่วาระสุดท้ายของเขา ลุงอเนกใช้แรงเฮือกสุดท้ายจัดการคนร้ายที่เหลืออยู่ จนหมดสภาพไป ก่อนจะช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่เป็นเหยื่อในการลักพาตัวครั้งนี้ได้สำเร็จ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของเขา 43 ปี 11 เดือน นั่นคืออายุขัยของทั้งหมด ที่ลุงอเนกมีอยู่ หลังจากการตายของคุณลุงอเนกผ่านไปไม่นาน ผู้อำนวยการได้สร้างตึกหลักขึ้นมาทั้งหมด3ตึก และได้ฝังเถ้ากระดูกของลุงอเนกไว้ในทุกๆตึก อีกทั้งยังสร้างห้องส่วนตัวให้เขา เพื่อเป็นการรำลึกถึง ซึ่งภายหลังห้องนั้นได้กลายเป็นห้องของยามที่หลังโรงเรียน นั่นคือข้อมูลทั้งหมดที่ครูรู้ ผมก้มหน้าเพื่อไว้อาลัย หลังจากที่ได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องที่เศร้ามากเลยนะครับ ครูก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน หวังว่าเขาจะไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ในสักวันนะ ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง ก่อนจะหันไปมองที่ตึกหลักของโรงเรียน ภายในตึกแห่งนั้น คงจะมีซากของคนที่อุทิศกำลังของตัวเองเพื่อสร้างโรงเรียนอยู่คนหนึ่งงั้นสินะ ว่าแต่ ครูพูดเหมือนว่าลุงอเนกยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ก็นั่นไง ครูแค่คิดว่าถ้ายังมีข่าวลือเรื่องของลุงอเนกอยู่ แสดงว่าเขายังไม่ไปไหนหรอก ใช่ไหมล่ะ ทำตัวน่าสงสัยมากๆเลยนะครับ ฮ่า แต่ถึงผมถามไปก็คงไม่ตอบใช่ไหมล่ะ ผมถอนหายใจออกมาก่อนจะลุกขึ้นยืน แล้วเดินไปหน้าห้อง โชคดีนะ ครูก็ด้วย ที่หลังก็ปิดไว้ให้มิดหน่อยนะครับ ผมเห็นดวงตาคู่หนึ่งโผล่ออกมาจากฝ่ามือของครูละ เอ๊ะ รู้อยู่แล้วเหรอ ผมส่ายหน้าให้กับเขา ก่อนจะปิดประตูห้อง ถึงแม้จะถามเรื่องดวงตาคู่นั้นไป ครูนัทก็คงจะไม่ตอบอะไรผมกลับมาอยู่ดีณ ห้องยามหลังโรงเรียน เด็กสาวในชุดนักเรียนวิ่งหอบเอาขนมและเครื่องดื่ม มาวางไว้ที่หน้าห้อง ก่อนที่เธอจะเริ่มจุดธูป กินให้อร่อยนะคะลุงอเนก ทั้งหมดนี้หนูเอามาให้ลุงหมดเลย เด็กสาวพูดด้วยน้ำเสียงร่าเริงเกินเบอร์ ก่อนที่เธอจะหันหลังเดินกลับไป อะ ลืมบอกชื่อไปซะได้ หนูชื่อขวัญนะคะ ไว้คราวหน้า หนูจะมาเยี่ยมคุณลุงใหม่นะ เด็กสาวคนนั้นโบกมือให้กับห้องที่ว่างเปล่า แต่ภายในใจของเธอนั้นรู้อยู่แล้วว่ามีบางสิ่งอยู่ที่นี่ หลังจากที่เธอได้เดินหายไป ประตูของยามได้ถูกเปิดออก ถุงขนมปังห่อหนึ่งถูกแกะออกมาท่ามกลางความว่างเปล่า ก่อนที่มัน จะมีรอยกัดเกิดขึ้นบนตัวมัน และแล้วจู่ๆเสียงพูดของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ไม่มีใครได้ยินก็ได้ดังขึ้นมา ขอบคุณมากเลยนะ หนูขวัญ <laughs> และนี่ก็เป็นบทสรุปทั้งหมด ในซีรีส์ของนายหญ้าดอกขาว กับเรื่องราวในวันนี้ กฎในการอยู่รอดจากตึกหลักของโรงเรียนยามค่ำคืนที่ผมเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังครับ ต้องบอกว่าซีรีส์นี้เดินทางมานานมากๆนะครับแล้วเรื่องราวของซีรีส์นี้ยังไม่จบเดี๋ยวผมจะแวะเอามาให้ฟังกันตลอดนะครับผมแต่ว่าจะเป็นตอนไหนยังไงนั้นเนี่ยคอยติดตามได้เลยนะครับต้องบอกว่าเนื้อเรื่องในจักรวาลนี้เนี่ยมีค่อนข้างหลายตอนเลยนะซึ่งใครที่ยังไม่ได้ฟังตอนแรกนะครับสามารถเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะจะเขียนชื่อหน้า playlist ไว้ว่า หน้าหญ้าดอกขาว กฎของนายหญ้าดอกขาวนะครับผมสามารถเข้าไปฟังตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงเรื่องปัจจุบันตอนนี้ได้เลยนะครับและถ้าชอบเรื่องแบบนี้นะครับก็อย่าลืมแวะไปกดติดตามให้กับเพจ Facebook นายหญ้าดอกขาวด้วยนะครับผมที่ลิงก์ใต้ description เลยนะครับเพื่อที่จะให้ผู้แต่งมีกำลังใจนะครับในการเขียนเรื่องราวใหม่ๆออกมาให้กับเพื่อนๆได้อ่านได้ฟังกันอีกครับผมและก่อนจะจากกันไปนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมเปิดช่องใหม่ช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการเล่นเกมฮะเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อาจจะฟังเรื่องกฎแล้วอยากจะลองฟังผมเล่นเกมบ้างดูผมเล่นเกมบ้างนะครับก็สามารถแวะไปกดติดตามให้กันได้นะครับที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับผมก็ยังไงคลิปนี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ